พามาดูเมลอนปลูกฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ นะครับ ที่ 30 สิงหานะครับ เมลอนฤดูฝนนะครับ เด็กๆให้น้ำเยอะมาก กลัวอย่างเดียวนะครับ ก็แตกนะครับ เมลอนฤดูฝนนะครับ ลูกเท่าหัวแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากผสมนะครับ ประมาณ ผสมติดลูกประมาณที่ 6 ที่ 5 ที่ 6 นะครับ 6 7 ผสมวันที่ 6 ที่ 7 นะครับ บางลูกก็ผสมวันที่ 8 นะครับ สุดท้ายคือวันที่ 8 นะครับ ขอให้ไม่เป็นอะไรนะครับ ก่อนจะได้เก็บนะครับ เพราะว่าตอนนี้ นะครับ ออเดอร์เต็มๆนะครับ พาเด็กๆนักเรียนปลูกนะครับ เพื่อเขาจะได้ เรียนรู้นะครับ แล้วก็เผื่อเขาชอบด้วยนะครับ ลูกนี้ครับ แตกลายไม่สวยเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าตอนซื้อมา จาก Lazada นะครับ เมลอนญี่ปุ่นนะครับ ก็ปลูกนะครับ อยากให้เด็กรู้นะครับ ปลูกไปอยากให้เด็กรู้นะครับ มาแดดออกนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ อันนี้แดดออกแล้วนะครับ อันนี้อันตรายนะครับสำหรับเมลอนนะครับ ดินปลูกก็ดินใบกามปูนะครับ ผสมดินนะครับ ผสม มูลสัตว์นะครับ ก็พอได้นะครับ ก็ ไม่ประสบการณ์ไม่เก่งนะครับ เพราะว่าปลูกมาครั้งนี้ครั้งที่ 3 นะครับ ก็เรียนรู้นะครับจาก ช่อง YouTube ของ ป้อน Farming Thailand แล้วก็ช่องอื่นๆนะครับ ที่ให้ความรู้นะครับ อันนี้เรียกว่า ไข่มังกรนะครับ ออกสีเหลืองแล้วนะครับ ไข่มังกรลูกโตเท่าหัวนะครับ หัวนิดนึงนะครับ ก็ปลูก ไปนะครับ เพื่อให้เด็กชอบนะครับ แล้วก็ได้กินด้วยนะครับ ให้คุณครูที่โรงเรียนได้กินนะครับ กลัวอย่างเดียวนะครับ กลัวแตกนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ชำนาญ ไม่ชำนาญเลย ก็เรียนรู้จากพี่ๆนะครับ ในช่องนะครับต่างๆ ก็เซิร์ชดูเรื่อยๆนะครับ สูตรปุ๋ยก็ ใช้ปุ๋ย ที่หาซื้อได้นะครับ ก็น้ำหมักบ้างนะครับ ก็น้ำหมักขี้เถ้าด้วยนะครับ ฉีดไม่เป็นเวลานะครับ วันไหนที่ มีเวลาว่างนะครับ ตอนเช้านะครับ เพราะบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนเท่าไหร่นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ปิดเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> เมื่อเราปลูกแล้วก็ต้องทำให้ได้นะครับ ให้ได้กินนะครับ อย่างน้อยๆให้ได้กิน แล้วก็ให้ได้ทุนการศึกษานะครับ ให้เด็กๆครับ เสียดายโรงเรือนนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองเขาบริจาคให้นะครับ เหลืออีกประมาณ วันนี้ก็วันที่ 28 วัน 29 วัน นะครับ ก็จะ ถ้าปกติก็จะประมาณ 40 45 46 วันนะครับ หลังก่อนวันที่ 10 นะครับ ก็วันที่ 10 ประมาณวันที่ 10 นะครับ ก็จะ ฉีดปุ๋ยหวานนะครับ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน เย็นนี้ก็จะฉีดเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อประคับประคองนะครับ ไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ วันนี้ก็รอดูต่อไปนะครับ ว่าจะ ความหวานจะเป็นยังไงนะครับปลูกฤดูนี้นะครับ อันนี้ครั้งที่3นะครับที่ปลูก สำหรับมือใหม่นะครับ ครับ